สุภาษิตบทที่ 23 เมื่อเจ้ารับประทานอาหารร่วมกับเจ้าบ้านผ่านเมือง จงระมัดระวังสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเจ้าให้ดี หากเจ้าตะกละเห็นแก่กิน ก็จงเอามีดจ่อคอหอยตนเองไว้ อย่าปรารถนาสิ่งโอชาของเขา เพราะอาหารนั้นเป็นสิ่งลวงตา อย่าตรากตรำจนอ่อนล้าเพียงเพื่อหวังร่ำรวย อย่าวางใจในความเฉลียวฉลาดของเจ้า แค่พริบตาเดียว ทรัพย์สมบัติก็จะลับหายไป เพราะมันจะติดปีกบินหนีไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรี อย่ากินอาหารของคนตระหนี่ถี่เหนียว อย่าปรารถนาสิ่งโอชะของเขา เพราะเขาเป็นคนชนิดที่คอยคิดคำนวณอยู่ในใจ ปากก็พูดว่าเชิญกินดื่มเถิด แต่ใจไม่ได้อยู่กับเจ้าเลย เจ้าจะต้องสำรอกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่กินเข้าไป และต้องสิ้นเปลืองคำขอบคุณ อย่าเปลืองลมปากกับคนโง่ เพราะเขาจะเหยียดหยามคำแนะนำที่ฉลาดของเจ้า อย่าโยกย้ายหลักเขตเก่าแก่หรือรุกล้ำที่ดินของลูกกำพร้าพ่อ เพราะองค์ผู้ปกป้องของเขาทรงเข้มแข็ง พระองค์จะทรงว่าความให้เขา จงเปิดใจรับคำสั่งสอนและเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้ อย่าละเลยการตีสั่งสอนลูก หากเจ้าตีสอนลูกด้วยไม้เรียว เขาจะไม่ตาย เจ้าต้องตีสอนเขาด้วยไม้เรียว แล้วจะช่วยให้เขาพ้นจากความตาย ลูกเอ๋ย หากเจ้ามีใจฉลาด เราก็ปลื้มใจ เมื่อเจ้าเอ่ยปากกล่าวสิ่งที่ถูกต้องจิตวิญญาณของเราก็แช่มชื่น อย่าให้ใจของเจ้าอิจฉาคนบาป แต่จงกระตือรือร้นในการยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา เพราะมีอนาคตรอเจ้าอยู่แน่นอน และความหวังของเจ้าจะไม่สูญสิ้น ลูกเอ๋ย จงฟังและเฉลียวฉลาด จงรักษาใจให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง อย่าร่วมวงสำมะเลเทเมากับคนขี้เหล้าเมายา และคนเห็นแก่กิน เพราะคนขี้เมาและคนตะกละจะยากจน และความสลึมสลือทำให้เขาเหลือแต่ผ้าคีริ้วพันกาย จงฟังคำของพ่อผู้ให้ชีวิตแก่เจ้า และอย่าดูหมิ่นแม่ของเจ้าเมื่อนางแก่ตัวลง จงซื้อความจริง และอย่าขายสิ่งเหล่านี้ คือสติปัญญาคำสั่งสอนและความเข้าใจ พ่อของคนชอบธรรมก็สุขใจมาก คนที่มีลูกฉลาดก็ชื่นชมในตัวลูก จงทำให้พ่อแม่ยินดี ให้แม่ผู้ที่คลอดเจ้าได้ปลื้มใจ ลูกเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้เราเถิด จงให้ตาของเจ้าปิติยินดีในทางของเรา เพราะหญิงโสเภณีเป็นหลุมลึก และหญิงเสเพลก็เป็นบ่อแคบ นางซุ่มรอเหยื่อเหมือนโจร พาให้ชายคนแล้วคนเล่าไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตน ใครหนอที่ทุกข์ระทม ใครหนอที่โศกเศร้า ใครหนอที่วิวาท ใครหนอที่เพ้อพล่าม ใครหนอเจ็บตัวโดยไม่จำเป็น ใครหนอที่มีตาแดงก่ำ ก็คือคนที่จมอยู่กับเหล้า คนที่ทดลองชิมเหล้าผสมหลากชนิด อย่าจ้องดูเหล้าองุ่นเมื่อมันสีแดงสวย เมื่อมันส่องประกายอยู่ในถ้วย เมื่อมันดื่มลื่นคอ ในบั้นปลายมันฉกกัดเหมือนงู ปล่อยพิษเหมือนงูพิษ ตาของเจ้าจะเห็นภาพหลอนแปลกๆ ความคิดเลอะเลือนสับสน เจ้าจะเป็นเหมือนคนที่นอนลอยอยู่กลางทะเลและเหมือนคนที่นอนอยู่บนเสากระโดงเรือ เจ้าจะพูดว่า เขาฟาดแต่เราไม่เจ็บ เขาทุบตีแต่เราก็ไม่รู้สึก เมื่อไรเราจะตื่นนะ จะได้ไปดื่มกันอีก